สวัสดีครับ ยวนไทบ้านโคกนะครับเนาะ โอ้ ปลา ปลาแม่ง งมครับ โอ้ พอกับผม มาเมื่อคืนครับ ยามเบ็ด โอ้ ปลายังโดดกุ้มก้ำกุ้มก้ำแล้วยังคือบ่กินเบ็ด มื้อนี้ฝนทำหายตกก็บ่ตกครับ มื้อนี้เนาะ ลุ้นนำกัน ยามเบ็ดเมื่อคืนเนาะ ได้มาบ่ พี่น้อง เบ็ดลังที่ 3 หาย จำได้ผมใส่ไว้ในลังที่ 3 อ่ะ มื้อนั้น คลิปที่แล้วนี่ก็เบ็ดหายลังหนึ่งเลยครับผมนะ ตั้งแต่ปลาใหญ่ดึงครับ หายไปเลยเบ็ดอ่ะ สวัสดีครับ พ้อกับผมยวนบ้านโคก ยามมื้อเช้านะครับเนาะ กู้เบ็ดยามเบ็ดกันครับ มาลุ้นมาเบิ่งกันได้หมานบ่ เมื่อคืนนี้ก็มายามครับ แต่บ่มีผลงานเนาะ ปลาดึงเบ็ดหายไปลังหนึ่งครับเมื่อคืนเนี่ย มาลุ้นกันยามมื้อเช้าครับ เขาไม่รู้ ลังที่ 3 วืบ ยืบ โอ้ ดึง ดึง เบิ่งดึง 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 ยืบ เอาดึงแม่ ต้องเป็นปลาค่อนะเนาะครับ <coughs> วืบ อึบ อู้ ดึงคันจม เดี๋ยวปล่อยเขาดึงก่อน เดี๋ยวค่อยๆ ดึงมา เห็นไหม ค่อยดึงมาก่อนครับ <laughs> ยังบ่ยกจ้ะ เดี๋ยวค่อยยก มาหมอฟังแท้ค่อยยกเนาะ ค่อยวิดขึ้น นี่ ขึ้นฝั่งแล้วครับ เดี๋ยวหลุดอีกคือมื้อนั้น บ่ได้เอาวิ่งมาเนาะ โอ้ บ่หลุดครับ เพราะเข้าตา กล้องบัง เอาครับ แต้มแรกครับของเช้านี้เนาะ เมื่อคืนนี้เหี่ยวครับ เมื่อคืนนี้ แต้มแรกของเช้านี้เนาะ ไซส์งามอยู่ครับ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ลังสุดท้ายครับ เห็นแต่ไกลแล้ว ลังสุดท้ายนะ <laughs> อยู่คือเก่าครับ หมานแต้มเดียวครับมื้อนี้เนาะ เมื่อคืนนี้มันดึงเบ็ดไปลังหนึ่ง อยากเห็นอย่างนั้นโตดึงเบ็ดไปนะครับ นายตัวใหญ่เนาะ ดึงเบ็ดไปได้ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับเนาะ ผลงานก็ตามคลิปครับ หมานแต้มเดียวเนาะ แต่ตัวใหญ่อยู่ ไซส์โลปลายอยู่ ปลายเขาแต่บ่รู้บ่ได้ชั่งเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คือเอ็มลาจากกันเลยครับ ผมยวนไทบ้านโคก สวัสดีครับ